ฝีมือพารวย ช่วงยอดฝีมือ
เย้ เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาสู่ฝีมือพารวยในช่วงที่สามกับผู้เข้าแข่งขันท่านที่สามนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขาจะทำลายสถิติได้หรือเปล่ากับสองนาที สองจุดห้า วินาที มั่นใจไหม
ก็นิดนึงครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ทำใจสบายๆฮึบ ลอง พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับขอให้น้องโชคดีกับเวลาที่สวยงาม พร้อมแล้ว อะไรอ่ะ เริ่มครับ เพราะว่าเราหนุ่มกว่านะครับ ความว่องไวเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้โอ้โหเสียบอย่างว่องไวว่องไวมาก ไวมาก ปั๊บโอ้โหย้ายเข้าไปแล้วย้ายเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้ใส่น็อตแล้วนะครับขันน็อตแล้วนะครับตอนนี้ขันน็อตอย่างว่องไวนะครับล้อที่หนึ่งใกล้จะเสร็จแล้วตอนนี้ล้อที่หนึ่งใกล้เสร็จแล้ว ล้อที่หนึ่งมาแล้วครับล้อที่หนึ่งมาแล้วในเวลาอีกไม่กี่นาทีนะครับ เวลาสวยงามมากเวลาดีมาก หมุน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 ขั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 นเอาละครับเอาให้แน่นเอาให้แน่นปับปับปับนี่นี่ แคล่วคล่องชำนาญมากเลยนะครับเอาละครับไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วนะครับกับล้อที่หนึ่งใกล้เสร็จแล้วนะครับถ้าพร้อมถ้าพร้อมแล้วล้อที่สองมาได้เลยนะครับมาแล้วล้อที่สองมาแล้ว เวลาสวยงามมากนะครับตอนนี้ล้อที่สองมาแล้วนะครับยังไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับล้อที่สองจะเข้าสู่ล้อหลังแล้ว อย่าตื่นเต้นนะอย่าตื่นเต้นนะทำใจสบายๆนะ อย่าตื่นเต้น พี่จะไม่บอกเวลาเราขอให้เราทำเวลาให้ดีพี่จะไม่กดดันเราโอเคนะแต่ตอนนี้เวลาหนึ่งนาทีกว่าแล้ว อ๋อ ผมพูดแล้วเหรอ เอ๊ แค่หนึ่งนาทีเนาะเออสบายสบาย นี่หลานเขยคนไหมล่ะ ใช่เปล่าไม่ใช่หลานเขยนะโอเค ตอนนี้นะครับเวลาเดินสวยงาม ผมว่านะเวลานะ ถ้าคุณ ล้อที่สามมาตอนนี้นะผมว่าทันด้วย ไวเลยขันเร็วๆขันเร็วๆขันเร็วๆจะถึงสองแล้วจะถึงสองแล้วไวไวไวปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้วไปเลยเร็วๆถ้าเสร็จแล้วไวๆครับจะสองนาทีแล้วจะสองนาทีแล้วจะสองนาทีแล้ว ไวไว ไว เร็วเร็วเร็ว เหลือไม่กี่วินาทีนะครับเหลืออีกไม่กี่วินาที อีกไม่กี่วิไวครับอีกไม่กี่วิ ไว ใกล้แล้ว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 เวลาใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วเลยแล้ว สองพันยังอยู่นะโอเคโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปั๊บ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 นี่นี่นี่ถ้าเสร็จแล้วหยุดเวลาถ้าเสร็จแล้วหยุดเวลา หยุดเวลา โอเค โอเคครับไม่เป็นไรครับ ถึงแม้ ไม่ได้ที่หนึ่งแต่ ที่สองก็เป็นของเรา กับเวลาสองนาทีสี่สิบสองวินาที ฉิวเฉียดไปนิดเดียวเองเนาะ แต่เราก็ทำเต็มที่แล้วนะครับผมเอาละครับคุณผู้ชมครับและช่วงหน้านะครับเดี๋ยวมาพบกับวิธีการมอบเงินรางวัลกับฝีมือพารวย เย้เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาสู่พิธีการมอบเงินรางวัลนะครับผม และอย่าลืมครับฝากย้ำไว้ด้วยนะครับ ก่อนที่ขับรถจักรยานยนต์บนท้องถนนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ไม่อยากให้พ่อแม่ท่านเสียอกเสียใจอย่าลืมครับเปิดไฟหน้าใส่หมวกกันน็อกให้เรียบร้อยนะครับจะได้ผิดกฎจราจรนะครับเอาละครับและอันดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญผอ.ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดระยองนะครับท่านโคสิทธาวระมอบเงินรางวัลครับ นี่นะครับผมเอานะครับและผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับทำเวลาไปได้สวยงามกับเวลา สองจุดสองห้า วินาที เงินรางวัล สามพัน บาทคุณเด่นพระวิสิทธิ์ครับ ปรบมือ ทำเวลาได้ไปดีมากเลยสวยงามมากนะครับผมเอานะครับและท่านที่สองนะครับกับเวลาสองนาทีสี่สิบสองวินาทีนะครับคุณนิพัฒน์นิยมดีครับผม และท่านที่สามนะครับทำเวลาไปได้สองนาทีห้าสิบวินาทีคุณสิทธิกรวิไลแลครับ เอานะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านผอ.ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดระยองท่านโคสิทธิ์ถาวระขอบคุณมากครับที่ให้เกียรติกับรายการเรานะครับผมเอาละครับคุณผู้ชมครับเราจะลากันไปด้วยนะครับปฏิทินข่าวชาวฝีมือแรงงานและพบกันใหม่ทุกอาทิตย์เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปทางช่องเดนิวทีวีกับรายการฝีมือพารวยและอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับความจนไม่ชอบอยู่กับคนขยันวันนี้สวัสดีครับ
ปฏิทินข่าวชาวแรงงาน กพรจับมือสองหน่วยงานฝึกอาชีพสร้างรายได้ให้กับข้าราชการตำรวจและครอบครัว นายนครศิลปอาชาอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกล่าวว่า เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวข้าราชการตำรวจกรมพัฒนาฝีมือแรงงานร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกรมการจัดหางานจัดหลักสูตรฝึกอบรมอาชีพหลักสูตรสาขาช่างและภาคบริการเช่นการทำมุ้งลวดการทำต้นไม้หินมงคลช่างไม้ก่อสร้างและช่างบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศเป็นต้น รวมถึงยังได้จัดหลักสูตรการฝึกอบรมด้านวิทยากรให้แก่ข้าราชการตำรวจที่มีทักษะฝีมือเพื่อนำความรู้ที่ได้ไปถ่ายทอดและขยายผลการฝึกอบรมอาชีพต่อไป ซึ่งการร่วมมือในครั้งนี้จะมีส่วนสำคัญในการสร้างแรงงานที่มีฝีมือให้เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานและยังเป็นอีกมาตรการหนึ่งในการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานที่เป็นอยู่ในปัจจุบันอีกด้วย สพพหนึ่งสมุทรปราการจัดเต็มเปิดฝึกอบรมรองรับทุกสาขาอาชีพ มีข่าวดีถึงแรงงานในจังหวัดสมุทรปราการขณะนี้สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาคหนึ่งสมุทรปราการจัดหลักสูตรเปิดห้องเรียนฝึกอบรมในทุกสาขาอาชีพ ปัญหาการขาดแคลนแรงงานเริ่มขยายวงกว้างมากขึ้นเกือบทุกสาขาอาชีพ เป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศ นายสุภพปิงตาผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาคหนึ่งสมุทรปราการหรือสพพหนึ่งสมุทรปราการเปิดเผยว่า สถาบันได้จัดหลักสูตรเปิดห้องเรียนฝึกอบรมในทุกกลุ่มสาขาอาชีพเช่นกลุ่มอาชีพช่างอุตสาหการกลุ่มอาชีพช่างไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์ช่างเขียนแบบช่างเครื่องกล ช่างก่อสร้างช่างอุตสาหกรรมศิลป์และกลุ่มอาชีพธุรกิจและบริการ โดยแต่ละหลักสูตรจะเน้นทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติมีระยะเวลาในการฝึกอบรมตั้งแต่ สิบสองถึงเจ็ดสิบ ชั่วโมงผู้สนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด เก้า เก้า โครงการนี้นอกจากจะช่วยยกระดับฝีมือแรงงานไทยแล้วยังสร้างแรงงานฝีมือป้อนสู่ตลาดแก้ปัญหาขาดแคลนแรงงานด้วย สพจนนทบุรีให้การต้อนรับเจ้าหน้าที่กรมพัฒนาธุรกิจ เอส เอ็ม อี เวียดนาม นายวินัยขันติวิสิทธิ์ ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดนนทบุรีให้การต้อนรับเจ้าหน้าที่กรมพัฒนาธุรกิจ เอส เอ็ม อี ประเทศเวียดนาม ซึ่งขอศึกษาดูงานณศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดนนทบุรีเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ปรึกษาหารือในเรื่องการพัฒนาแรงงานและการส่งเสริมการตลาดวิสัยทัศน์การส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมโดยได้เยี่ยมชมการฝึกอาชีพสาขาการตัดเย็บเสื้อผ้าการนวดแผนไทยและสปาเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา กพร.จัดแข่งขันด้านอาหารส่งเยาวชนไทยสู่เยอรมนี กพร.เตรียมเก็บตัวสามเยาวชนไทยเฟ้นหายอดฝีมือส่งเข้าแข่งขันฝีมือแรงงานนานาชาติที่ประเทศเยอรมนี นายอนุสรณ์ไกรวัฒนุสรณ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงานกล่าวว่า ปัจจุบันเยาวชนไทยมีความสามารถและทักษะฝีมือในสาขาช่างต่างๆค่อนข้างสูง โดยเฉพาะสาขาประกอบอาหารที่ไม่เป็นสองรองใครในโลก กรมพัฒนาฝีมือแรงงานหรือกพร.จึงจัดการแข่งขันคัดเลือกเยาวชนในสาขาประกอบอาหารนานาชาติขึ้น โดยนายมาตาวุฒินาคปานเสือสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศมาครองได้รับเงินรางวัล สามหมื่น บาท ส่วนรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่นางสาวสุชารัตน์ปิยะโชคไพศาลได้รับเงินรางวัล สองหมื่น บาท สุดท้ายรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่นายปิยชาติพุทธวงศ์ได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท ทั้งสามคนนี้ยังจะได้รับการเก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อคัดเลือกยอดฝีมือให้เป็นตัวแทนของประเทศไทยเข้าร่วมแข่งขันฝีมือแรงงานนานาชาติ World Skills ครั้งที่ สี่สิบสอง ที่เมืองไลป์ซิกสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีในช่วงระหว่างเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมด้วย กรมการจัดหางานเตือนผู้ที่ต้องการทำงานในเกาหลีศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจ นายประวิตรเคียงผลอธิบดีกรมการจัดหางานเปิดเผยว่าการไปทำงานในตำแหน่งนวดในต่างประเทศนั้นค่อนข้างสุ่มเสี่ยงกับการถูกบังคับให้ค้าประเวณีหรือถูกเอารัดเอาเปรียบในด้านต่างๆดังนั้นเพื่อความปลอดภัยถ้าท่านที่จะเดินทางไปทำงานในเกาหลีด้วยตนเองควรตรวจสอบรายละเอียดในสัญญาจ้างให้ชัดเจนและควรนำหลักฐานการประกอบธุรกิจของนายจ้างและสัญญาจ้างไปให้สถานทูตไทยหรือสำนักงานแรงงานไทยในประเทศนั้นๆตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งและปัจจุบันรัฐบาลไทยโดยกระทรวงแรงงานและรัฐบาลสาธารณรัฐเกาหลีได้ลงนามร่วมกันเรื่องการจ้างแรงงานต่างชาติซึ่งกรมการจัดหางานเป็นหน่วยงานเดียวที่ทำการรับสมัครสอบความสามารถทางภาษาเกาหลีและจัดส่งแรงงานไปทำงานในเกาหลี โดยที่ผู้ได้รับการจัดส่งไปทำงานจะต้องผ่านการทดสอบภาษา จะต้องผ่านการสอบด้านภาษาตำแหน่งงานที่ประเทศเกาหลีรับสมัครเข้าไปทำงานซึ่งผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานบริหารแรงงานไทยในต่างประเทศกรมการจัดหางานโทร ศูนย์ สอง สองสี่ห้า หกเจ็ดหนึ่งห้า หรือสายด่วน หรือสายด่วนกรมการจัดหางานโทร หนึ่งหกเก้าสี่